สวัสดีค่ะ วันนี้พิงจะมารีวิวดัดผมวอลลุ่มที่ร้าน Altip Eyelash นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ปุณณวิถี 15 นะ นี่คือผมพิงเองค่ะ ลีบแล้วก็แบนมากไม่มีวอลลุ่มเลย ก่อนอื่นนะคะ พี่ช่างเขาก็จะตัดผมเราก่อนแบบนี้ให้เป็นรูปเป็นทรง เวลาดัดออกมาจะได้สวยๆ หลังจากนั้นเขาก็จะบำรุงผมด้วยวิตามินนะคะ ประมาณ 20 นาที
หลังจากครบ 20 นาทีแล้ว พี่ช่างเขาจะพาเราไปล้างผมเป่าผม แล้วก็เริ่มดัดผมกันได้เลยนะคะ พี่เขาจะทำแบบนี้ม้วนๆทั้งหัวเลย หลังจากนั้นก็จะใช้เครื่องใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เครื่องม้วนวอลลุ่มเป็นแบบไฟฟ้านะ เครื่องใหญ่มาก จะบอกว่าที่พิเศษก็คือร้านเนี้ยเรานั่งทำงานไปได้ด้วยนะ และทำผมไปได้ในเวลาเดียวกัน ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ พี่ช่างเขาก็จะเอาของทุกอย่างบนหัวเราเนี่ยออกไปให้หมด จะเห็นได้ว่าหย่อยมากๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ไม่ใช่ทรงที่เสร็จแล้วนะ อันนี้คือหัวเชื้อเฉยๆ เขาจะมีการดัดอีกโดยใช้แกนที่ใหญ่กว่า แบบตามในวิดีโอเลยนะคะ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือการลงน้ำยาดัดผมทุกช่อทั่วหัวเลย และทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็แกะออกตามปกติเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การเติมน้ำให้ผมโดยใช้เครื่องทำไอน้ำนะคะ สบายมากๆทุกคนไม่ร้อนเลย หลังจากนั้นนะคะ พี่ช่างเขาก็เป่าผมแล้วก็สอนเทคนิคการเป่าผมด้วยนะ คือ 1 ต้องเป่าให้โคนแห้งก่อน แล้วก็ 2 จับจุกขึ้นมาแบบนี้แล้วเป่าย้อนเข้าหาตัว จะทำให้ลอนสวยแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คอร์สนี้อยู่ที่ 2,999 บาท ทุกความยาวเลยค่ะ สวยมากทุกคน พิงชอบมาก เดี๋ยวจะสะบัดให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ 1 2 3 สวยไหมคะ